สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ ในช่วงบ่ายนี้ สัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนเรื่องการนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่เรื่องการดูแลรักษาพืชนะคะ การดูแลรักษาพืชอย่างถูกวิธีเป็นประจำ จะทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ดี ดังนั้นเรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชกันนะคะ มีดังนี้ ช้อนปลูก ใช้ขุดหลุมปลูกพืช หรือขุดหลุมขนาดเล็ก หรือย้ายต้นกล้าก็ได้ สอง ส้อมพรวน ใช้พรวนดิน ทำให้ดินร่วนชุน และช่วยกำจัดหญ้าไปด้วยในขณะพรวนดินนะคะ สาม เสียม ใช้ขุดหลุมปลูกต้นพืชและพรวนดิน รอบๆต้นพืช สี่ สายยาง ใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่หรือต้นไม้ที่โตแล้วนะคะ ห้า บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นกล้า หรือต้นไม้ที่มีขนาดเล็กนะคะ หก ปุ๋ย ใช้ใส่ลงในดินเพื่อเป็นอาหารของต้นพืช เพื่อให้พืชนั้นเจริญเติบโตได้ดีค่ะ การดูแลรักษาอุปกรณ์ที่ใช้กับงานเกษตร เมื่อนักเรียนนำมาใช้เสร็จแล้ว ควรล้างและเช็ดให้แห้ง แล้วนำไปเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เป็นการป้องกันอันตรายและอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้นะคะ